ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์อ้อ แล้วก็สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยที่ขับเคลื่อนเรื่องของการเล่นอิสระทั้งจังหวัด ครับ ครอบคลุมทั้งศูนย์เด็กเล็ก ทั้งโรงเรียน ทั้งชุมชน ครับ ถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นของการเอาเรื่องเล่นมาจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่ายินดีมากเนาะ แต่เราก็มองเป็นโอกาสครับว่าหลังจากที่เกิดเหตุที่ศูนย์เด็กเล็กที่อุทัยสวรรค์คุณครูก็มีพลังแล้วก็เชื่อมั่นครับว่าเรื่องเล่นเนี่ยเป็นเรื่องที่จะเข้ามาฟื้นฟูชีวิตเด็กๆ แล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทางตอนนี้จังหวัดขับเคลื่อนกันอย่างเต็มที่มากๆครับ ทีนี้อาจจะขออนุญาตแบ่งปันในมุมของ Happy Play หนองบัวลำภูเมืองเล่นอิสระสร้างสุขที่นำร่องทำทั้งจังหวัดนะครับว่าเรามี แนวทางหรือวิธีการทำอย่างไรบ้าง เป็นไอเดียให้คุณครูได้ลองกลับไปปรับใช้นะครับ โมเดลที่เราทำที่พื้นที่หนองบัวลำภูอะครับเรานำร่องอยู่ 4 โมเดล 4 รูปแบบด้วยกันเนาะโมเดลที่ 1 ก็อย่างที่พี่ต้อยกับทางพี่โรสได้มุ่งเน้นไปเนาะคือโมเดลทำที่โรงเรียนแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ครับคือการส่งเสริมให้คุณครูเป็น Play Worker แล้วก็อำนวยการเล่นให้กับเด็กๆ ภายในโรงเรียนเนาะโดยคุณครูก็จะเชื่อมร้อยต้นทุนทรัพยากรทั้งชุมชนทั้งผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการอำนวยให้เด็กได้เล่นนะครับแต่ว่าหนองบัวลำภูเนี่ยถ้ามิติของโรงเรียนนะครับจะแตะเชื่อมโยงกับหลักสูตรการเรียนการสอนเนาะโดยมุ่งไปที่แนวคิดเด็กยิ่งเล่นยิ่งสนุกมีความสุขและฉลาดครับเพื่อตอบโจทย์กับกระทรวงศึกษาธิการเนาะที่มุ่งไปที่เก่งดีมีสุขแต่ว่าของหนองบัวลำภูเนี่ยเอาเรื่องของความสุขขึ้นก่อนแล้วก็นำมาสู่ พฤติกรรมดีของเด็กเนาะแล้วก็ปลายทางคือความฉลาดที่จะเป็นผลกระทบชิ่งที่เกิดขึ้นโดยผลจากการเล่นนะครับ โมเดลที่2ก็คือเล่นตามคุ้มบ้านครับคือการส่งเสริมให้พื้นที่ชุมชนได้มีพื้นที่เล่นนะครับโดยเป้าหมายของชุมชนนอกจากเล่นแล้วเกิดความสุขแล้วเนี่ยทางชุมชนทางผู้นำอสมต่างๆก็มุ่งไปที่การสร้างพื้นที่ปลอดภัยสร้างพื้นที่ความสัมพันธ์เนาะและที่สำคัญเลยคือช่วยให้การเล่นเนี่ยไปช่วยลดหน้าจอของเด็กๆลดความรุนแรงแล้วก็เพิ่มพฤติกรรมเชิงบวกให้กับเด็กๆมากขึ้นนะครับโมเดลที่3ก็คือเล่นในบ้านเพื่อลดหน้าจอในช่วงวันหยุดและปิดเทอมอันนี้ทำกับผู้ปกครองเนาะและอันที่4คือมีเทศกาลเล่นอิสระหรือว่าเทศกาลเล่นประจำปีในชุมชนแล้วก็ในระดับอำเภอในระดับจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วหัวใจในการทำทั้ง4โมเดลเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ5หัวใจครับ5รูปแบบไม่ว่าเราจะทำในพื้นที่ไหนก็ตามเราจะต้องมี5แนวคิดหลักนี้ในการทำเรื่องเล่นอิสระเนาะหัวใจหลักคือ free play เล่นอิสระเนาะอันที่2เลยเนี่ยก็คือพวกเราเองครับคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองผู้นำชุมชนก็คือผู้อำนวยการเล่นหรือว่า play worker นะครับส่วนที่3เลยก็คือเรื่องของ loose part อะไรก็เล่นได้อย่างที่พี่ต้อยพี่โรสบอกว่าการเล่นไม่ต้องลงทุนสูงแต่ว่าเราเอาสิ่งของรอบตัวอะไรอะไรก็เล่นได้เนี่ยมาอำนวยให้เด็กได้เล่นนะครับพอมี ผู้อำนวยการเล่นมีชิ้นส่วนแล้วเนี่ยครับอีก2สิ่งที่ขาดไม่ได้คือสเปซมุมเล่นพื้นที่เล่นกลางแจ้งหรือในที่ร่มและเวลานะครับ5องค์ประกอบเนี่ยครับจะทำให้เด็กๆเกิดการเข้าถึงการเล่นในทุกที่ทุกระดับแล้วก็ทุกรูปแบบนะครับเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตไปอย่างเร็วนิดนึงนะครับโมเดลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับที่ผ่านมาครับเราขับเคลื่อนทำไปถอดบทเรียนไปแล้วก็เกิดข้อค้นพบต่างๆเนาะสิ่งหนึ่งที่ทาง หนองบัวลำพูได้ขับเคลื่อนนะครับในมิติของโรงเรียนกับศูนย์เด็กเล็กนะครับก็คือการทำชั่วโมงเล่นการทำวันเล่นการทำมุมเล่นในห้องการทำลานเล่นแล้วก็การเอาเครื่องเล่นหรือว่าทุกพื้นที่จะมีสนามเด็กเล่นเก่าเนาะคือการแปลงร่างเครื่องเล่นเก่าในสนามเด็กเล่นนะครับให้เด็กๆกลับมาเล่นใหม่โดยใช้การผสมผสานจาก loose part หรือสิ่งของรอบตัวเข้ามาประยุกต์ใช้ในสนามเด็กเล่นมากขึ้นนะครับทีนี้คุณครูเห็นแต่รูปแบบเนาะแล้วการเริ่มต้นของคุณครูในศูนย์เด็กเล็กกับโรงเรียนหนองบัวลำพูทำยังไงบ้างอันดับแรกครับบันไดการทำงานคือการประชุมสร้างความเข้าใจผู้บริหารแล้วก็คณะครูครับอย่างวันนี้เนี่ยอาจจะมีทางคุณครูมาร่วมแลกเปลี่ยนแบ่งปัน1ท่าน2ท่านเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเคลื่อนไปด้วยกันคือการที่ให้เพื่อนครูในศูนย์ได้เข้าใจว่าเรื่องเล่นสำคัญแล้วก็เรื่องเล่นเป็นสิ่งที่ควรทำในศูนย์เด็กเล็กนะครับพอคุณครูคณะครูเพื่อนครูได้เกิดความเข้าใจเนี่ย ก็จะเป็นการที่ให้คุณครูได้ออกแบบแผนครับอย่างชั่วโมงเล่นก็ตามบริบทเลยใครจะออกตามชั่วโมงเล่นที่เป็นของตัวเองหรือว่าการระบุวันเล่นแต่ว่าของหนองบัวลำพูบางแห่งฮะทางผู้บริหารเห็นด้วยนะครับก็เลยมีการบรรจุชั่วโมงเล่นในหลักสูตรสถานศึกษาเลยคือจะมีการกำหนดชั่วโมงเล่นในทุกสัปดาห์ว่าจะมีช่วงชั่วโมงเล่นในคาบไหนและให้คุณครูได้เป็นผู้อำนวยการเล่นได้อย่างเต็มที่ นะครับ อันที่สองก็คือการจัดภาพแวดล้อมนะครับทั้งในห้องนอกห้องนะครับเหมือนที่พี่ต้อยบอกว่าทุกที่เล่นได้เนาะมีการกำหนดวันเล่นและสิ่งสำคัญคือการมีการสอดสรุปบทเรียนการสอดสรุปบทเรียนจะทำให้ครูได้เห็นพฤติกรรมของเด็กแล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนไอเดียหลายๆคนมองว่าพอเราทำเรื่องเล่นไปเรื่อยๆครับคุณครูจะตันหรือว่ามีความคิดที่ฉีกกรอบได้ยากมากขึ้นเนาะการแลกเปลี่ยนแบ่งปันกับคุณครูแต่ละคนเนี่ยจะทำให้คุณครูมีไอเดียมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นแบบไวๆเนาะชั่วโมงเล่นบางคนก็ให้เด็กเล่น 1-2 ชั่วโมงก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนโดยเฉพาะสพดกับอนุบาลนะครับให้เด็กเล่นเต็มที่เลย2ชั่วโมงพอเด็กเล่นแล้วสมองเด็กเปิดคุณครูก็ค่อยถึงเอาเด็กๆเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ต่างๆนะครับมีการบูรณาการกับ การเล่นนอกห้องเรียนเชิญปราชญ์ชาวบ้านมาพาเด็กๆออกไปเล่นเรียนรู้นอกห้องเรียนกับชุมชนมากขึ้น นะครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศคิดว่าหลายๆท่านน่าจะพอเห็นภาพได้ นะครับเนี่ยครับมีการพาไปดูเล้าไก่เพื่อให้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนเนาะแล้วก็ลองดูว่าในฤดูกาลนั้นเนี่ยมีของเล่นจากธรรมชาติไหนบ้างที่จะเอามาให้เด็กๆเล่นเด็กๆก็มีความสุขกับการได้เล่นสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวมากขึ้น นะครับ มุมเล่นก็คือมีการจัดสภาพแวดล้อมมุมเล่นเนาะมีเพโซนมีทำมุมใต้ต้นไม้อาคารเก่าต่างๆให้เด็กได้เล่นหนึ่งรูปแบบที่ทำแล้วรู้สึกเห็นผลคือการที่แต่ละห้องมีมุมเล่นนะครับ แล้วคุณครูก็จะมีกิจกรรมหรือว่ามีวันที่จะให้เด็กๆช่วยกันขนมุมเล่นในห้องออกมาเพื่อแบ่งปันเพื่อนต่างห้องเล่นนะครับอันนี้จะทำให้คุณครูเขาเรียกว่ามีของเล่นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เด็กๆได้แลกเปลี่ยนการเล่นมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมีเหมือนมุมให้เด็กๆทำไว้และเด็กๆก็จะแวะเวียนกันไปเล่นตามช่วงเวลาพักเวลาว่างหรือว่าหลังงานเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมต่างๆของศพดเนาะเอาภูมิปัญญามาให้เด็กได้เล่นได้สัมผัสกันมากขึ้นนะครับเปิดวันเล่นก็จะเป็นวันพิเศษครับอย่างน้อยคุณครูจะเปิด3ชั่วโมงนะครับบางพื้นที่ใช้วันศุกร์ Friday is Friday เนาะบางพื้นที่ใช้เป็นวันพุธที่ตรงกับนักเรียนใส่ เด็กๆใส่ชุดนักเรียนอย่างนี้ครับแต่เวลาการเปิดวันเล่นจะเป็นเหมือนไฮไลท์ก็คือว่าจะมีผู้ปกครองปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น นะครับแต่ว่าเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วง3ชั่วโมงเพราะว่าพอเด็กๆเล่นเสร็จปั๊บเด็กๆก็จะได้พักทานข้าวแล้วก็ได้พักผ่อนนะครับก็จะเห็นเล้าไก่เนาะมีลานมีพื้นที่มีสเปซให้เด็กๆได้เล่น อันนี้ก็จะเป็นเหมือนมุมดนตรีนะครับเป็น พัดลมเก่าเนาะหม้อไหกระมังมาแขวนเด็กๆก็จะเข้าไปสร้างจังหวะสร้างเสียงเกิดการเรียนรู้ได้นะครับ ตามพื้นที่เนาะจะเห็นอย่างมุมด้านล่างเนาะมีแค่ขอนไม้เก่าๆต้นไม้เก่าที่ตัดแล้วก็เอามาตั้งให้เด็กๆได้ยืนทรงตัวกันมีต้นไม้ทำเป็นบ้านต้นไม้ที่เด็กๆเข้าไปเล่นนะครับอันนี้เป็นภาพตัวอย่างของ เครือข่าย Happy Play หนองบัวลำภูนะครับมีการชวนชุมชนเอาไม้มาทำเป็นล้อรถชวนช่างชุมชนมาทำเนาะซึ่ง มันเป็นรถที่เด็กๆไม่เคยเห็นถึงจะเป็นรถเข็นธรรมดาแต่ว่ามันเป็นรถเข็นที่เด็กๆแปลกตาแล้วก็เด็กๆก็จะจับจองเลยครับว่าคันนี้เป็นของฉันคันนี้เป็นของเธอก็จะแวะเวียนหมุนเปลี่ยนกันเล่น นะฮะ ทีนี้ขยับมาโมเดลที่2ครับเล่นตามคุ้มบ้านพื้นที่กลางชุมชนหนึ่งในโมเดลที่เรามองว่าถ้าเป็นในระดับโรงเรียนกับศูนย์เด็กเล็กเด็กจะมีเวลาเล่นแค่จันทร์ถึงศุกร์เนาะแต่ว่าเด็กจะอยู่กับชุมชนอยู่กับ ผู้ปกครองมากก็คือที่ชุมชนในช่วงเสาร์อาทิตย์หรือหลังเลิกเรียนนะครับเรามีการทำโมเดลชุมชนก็คือชวนชุมชนเข้ามาดูว่าบริบทของชุมชนที่เราจะทำเรื่องเล่นให้กับลูกๆหลานๆเนี่ยเราจะทำได้อย่างไรบ้างการถอดบทเรียนที่ผ่านมาครับเราพบว่าถ้าในชุมชนเด็กเล่นได้ทุกวันเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นหลังเลิกเรียนหรือว่าเสาร์อาทิตย์เด็กเล่นได้ทุกวันเลยโดยเด็กๆมาเล่นเนี่ยจะต้องมี play worker ของชุมชนก็คืออสมหรือว่าผู้สูงอายุหรือผู้ปกครองเนี่ยแหละฮะที่จะมาเป็น play worker ดูแลลูกหลานในชุมชนการเล่นทุกวันของชุมชนไม่ได้เล่น24ชั่วโมงนะฮะแต่ว่าชุมชนมองความเหมาะสมแล้วก็ความปลอดภัยคือถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะให้เด็กเล่นหลังเลิกเรียนถึง6โมงเย็นเพราะว่าหลัง6โมงเย็นไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของช่วงค่ำมืดเนาะแล้วผู้ปกครองต้องไปทำกับข้าวอันนี้ก็เป็นกติกาหรือข้อตกลงร่วมกันว่าจะเล่นได้ถึง6โมงเย็นนะครับ มีเล่นตามเล่นได้ทุกช่วงวัยคือการออกแบบพื้นที่เล่นของชุมชนไม่ได้ตอบโจทย์แค่เด็กแต่ว่าตอบโจทย์ว่าในพื้นที่นั้นควรมีผู้สูงอายุ ควรมีมุมออกกำลังกายของผู้สูงอายุมีมุมเล่นของเด็กโตมีมุมเล่นของเด็กเล็กเพื่อให้เกิดความหลากหลาย มากขึ้นในการเข้ามาใช้พื้นที่นะครับ เล่นตามคุ้มบ้าน คือการที่พาเด็กๆไปเล่นกับภูมิปัญญาครับ บ้านคนไหนมีภูมิปัญญาทำของเล่น มีภูมิปัญญาทำอาหารทำขนม พาเด็กๆไปเล่นในวันเสาร์อาทิตย์ เพื่อให้เด็กๆได้เกิดการเรียนรู้เนาะ แล้วก็ได้ลงมือทำ ได้มีกิจกรรมทำในชุมชน เล่นช่วงวันหยุดปิดเทอม แล้วก็เล่นตามฤดูกาลตามโอกาสพิเศษในชุมชนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ชุมชนมองว่าเฮ้ยเรื่องเล่นมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะ มันไม่ใช่การเพิ่มภาระหรือผลักภาระไปให้คนใดคนหนึ่ง แต่ว่ามันสามารถที่จะแทรกซึมไปตามวิถีธรรมชาติของชุมชนของเด็กๆในพื้นที่ได้ ทีนี้มาดูว่าแล้วเราจะเริ่มทำยังไงนะครับในโมเดลชุมชน อันแรกเลยคือเราต้องชวนชุมชนได้กำหนดเป้าหมายและพื้นที่เล่นนะครับ ว่าชุมชนมีเป้าหมายในการทำพื้นที่เนี่ย เพื่อเด็กหรือเพื่อชุมชนอย่างไร จัดกำหนดพื้นที่ที่ไหน อันที่สองเลยครับ เราต้องชวนเด็กๆและทุกคนในชุมชนได้มีโอกาสได้ออกแบบพื้นที่เล่นของตัวเอง จะเห็นได้ว่ารูปตรงกลางที่เป็นรูปของเล่น ที่เป็นเหมือนชิงช้าเนาะม้าหมุนอย่างเงี้ยครับ คือเด็กๆก็เวลากระบวนการก็คือว่าเราจะให้เด็กๆได้ลองหาความต้องการก่อนว่าถ้ามีพื้นที่เล่นของตัวเองเนี่ยใน part ของเด็กๆอยากได้อะไร ถ้าใน part ของผู้สูงอายุผู้สูงอายุอยากมีอะไร แล้วเอาความคิดของทั้งสอง gen หรือว่าทั้งของสองช่วงวัยเนี่ยครับมาผสมผสานกัน แล้วก็ลองตกลงกันว่าในระยะที่1เราอยากจะทำอะไรเป็นอันดับแรก อันนี้ครับมันเลยเกิดการมีส่วนร่วมว่าพื้นที่นี้พื้นที่เล่นฉันมีส่วนร่วมในการคิด พื้นที่นี้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณยายมีส่วนร่วมในการคิด พอคิดเสร็จเราก็นำมาสู่การเปิดรับบริจาคเนาะชุมชนรับบริจาคแล้วก็ชวนกันทำพื้นที่เนาะแล้วก็ได้เปิดพื้นที่เล่นร่วมกันนะครับ แล้วก็มีการเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจร่วมกันเนาะเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตเล่าแบบเร็วๆนะฮะอันนี้เป็นกระบวนการชุมชนครับ จะเห็นว่าดีเด็กน้อยเด็ก เด็กเล็กๆก็มีส่วนร่วมในการได้ออกแบบครับว่าเขาอยากมีพื้นที่แบบไหน ผู้สูงอายุก็มีส่วนร่วมในการออกแบบ พอมีส่วนร่วมครับเขาก็จะชวนกันลงมือทำเนาะชวนกันลงคนละไม้คนละมือใครเป็นช่างใครถนัดช่างลงแรงมาทำใครไม่ถนัดลงแรง แต่ว่าถนัดทำอาหารนั้นก็มาทำอาหารไว้คอยแบ่งปันกันเวลาที่เติมแรงเติมพลัง เราก็จะเห็นทั้งเรื่องของความสัมพันธ์เห็นมุมเห็นทุกช่วงวัยเข้ามามีส่วนร่วมในการทำพื้นที่เล่นนี้นะครับ ไม่ได้เฉพาะเด็ก ส่วนอันนี้ครับขออยากยกตัวอย่าง อันนี้เมื่อก่อนครับพื้นที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างนะฮะเป็นบ้านร้างในชุมชนของห้วยนาหลวงนะครับ แต่ว่าพอเราเอาเรื่องเล่นเข้าไปเนี่ย ทางชุมชนก็มีมติเห็นว่าเอ๊ะที่จริงถ้าเด็กๆมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่กลางชุมชนอ่ะมันน่าจะดีมากนะ ก็เลยมีการพัฒนาบ้านร้างหลังนี้ครับให้เป็นบ้านเล่น มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเนาะทุกคนมาช่วยอำนวยทำของเล่นนู่นนี่นั่น จนทุกวันนี้ก็คือเป็นพื้นที่นัดพบปะของเด็กๆ แล้วก็ผู้สูงอายุในการมาเล่นร่วมกันนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของชุมชนว่าเอ้ยเรามีบ้านเล่นที่ปกติเด็กเด็กก็เล่นตามบ้านตามมุมเนาะเด็กเล่นมือถือไปคนละเครื่องสองเครื่องแต่พอมีบ้านนี้ก็ทุกคนก็เข้ามาเล่นครับอันนี้เป็นเล่นตามเทศกาลเกี่ยวข้าวปลูกข้าวดำนา จากเมื่อก่อนผู้ใหญ่มองว่าเป็นงานของผู้ใหญ่แต่ว่าปัจจุบันก็คือชวนเด็กๆเข้ามาสัมผัสได้เล่นน้ำเล่นโคลนเล่นทรายมันคือการเรียนรู้เนาะถึงแม้ว่าเด็กๆจะไม่ได้เข้าใจเรื่องการปลูกข้าวที่แท้จริงแต่เด็กๆก็ได้เล่น กับการเรียนรู้นะครับ อันนี้เป็นโมเดลเล่นในบ้านลดหน้าจอครับเป็นการที่ให้ผู้ปกครองได้ลองให้ลูกๆเล่นที่บ้านนะครับโดยหัวใจที่ โมเดลนี้ก็คือว่าเราเข้าใจว่าผู้ปกครองมีงานเนาะมีงานเช้าตกเย็นก็ต้องทำมาหากินแล้วก็ทำอาหารให้ครอบครัวทานเราก็เลยให้คอนเซปต์ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอยากให้ผู้ปกครองได้เล่นกับลูกหรือมีเวลาให้ลูกได้เล่น30นาทีแค่30นาทีเองอาจจะเป็นเล่นก่อนนอนเล่านิทานให้ฟังหรือว่าจะไปเล่นตอนที่คุณตาคุณยายไปสวนไปไร่นาไปนาไปรดน้ำต้นไม้นู่นนี่นั่นเนาะก็ให้ผู้ปกครองได้เห็นความสำคัญแล้วก็มอบเวลาให้เด็กอย่างน้อย30นาที นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเทศกาลครับว่าหลังจากที่เราทำเรื่องเล่นในชุมชนแล้วครับเราควรที่จะมีการสื่อสารเพื่อที่จะสร้างการรับรู้แล้วก็เห็นความสำคัญของการเล่นนะครับก็เลยเกิดเป็นมหกรรมการเล่นอิสระเนาะจัดปีละ1ครั้งนะครับเป็นเทศกาลในชุมชนเป็นเทศกาลในจังหวัดนะครับซึ่งการจุดประกายเทศกาลเล่นอิสระครับทำให้คนเกิดแรงบันดาลใจเนาะแล้วก็มีไอเดียแนวทางในการกลับไปทำพื้นที่เล่นของตัวเองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทศกาลในชุมชนเป็นเทศกาลในจังหวัดแล้วก็อำเภอ เนาะอันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆที่ทางหนองบัวลำภูได้ขับเคลื่อนเนาะแล้วก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจในปัจจุบันก็ยังขับเคลื่อนต่อนะครับก็ยังขยายทั้งจังหวัดแล้วก็คิดว่าพร้อมที่จะเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับท่านไหนที่อยากรู้ว่าศพด.และโรงเรียนมีวิธีการทำอย่างไรแล้วก็มีอุปสรรคมีปัญหามีแนวทางอย่างไรตอนนี้คุณครูของเราพร้อมที่อยากจะเชิญทุกคนเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันครับก็วันนี้รู้สึกดีใจเนาะที่ ขบวนเครือข่ายหรือสมาชิก Playworker ของเรามีเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คิดว่าเรื่องเล่นน่าจะเป็นเรื่องที่สังคมต้องหันกลับมามองแล้วก็เห็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งมากครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อครับ